วิธีการส่งลิงก์สมัครสมาชิกแบบฟรี ผ่านแอปพลิเคชัน DNW platform ง่ายๆ เพียงคุณเปิดแอปพลิเคชัน DNW platform ขึ้นมา เลือกไอคอน D-Support ตรงแถบเครื่องมือด้านล่าง จากนั้นเลือกหัวข้อการส่งลิงก์ใน D-Support เลื่อนหาหัวข้อลิงก์สำหรับสมัครสมาชิก เลือกสมัครสมาชิกฟรี จากนั้นกดเพื่อแชร์ลิงก์ด้านบน เพื่อส่งลิงก์ให้กับผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจกับเรา ซึ่งภายในลิงก์จะเป็นการกรอกข้อมูลสำหรับสมัครสมาชิก ให้ผู้ที่ร่วมสนใจธุรกิจ กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วน จากนั้นเลือกขั้นตอนถัดไป ตรวจสอบข้อมูลเพื่อความถูกต้อง จากนั้นเลือกยืนยันการสมัครสมาชิก ในหน้าถัดไปก็จะเป็นข้อมูลสมัครสมาชิกและรหัสผ่าน ของผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจกับเรา เพื่อใช้ในการเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน DNW platform เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจกับเรา ให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว DNW platform ครบจบในแอปเดียว